สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 กุมภา63 นะครับ โจทย์บอกว่าให้ R แทนเซตของจำนวนจริง กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของ R โดยที่ x มากกว่า-1/2 แต่ x น้อยกว่า 1 พิจารณาข้อความต่อไปนี้กไก่ for some x 1 ส่วน absolute x บวก 1 มากกว่า 2 มีค่าความจริงเป็นเท็จ ขอไข่ for all x absolute x น้อยกว่า1/2 มีค่าความจริงเป็นจริง คอควาย for all x x กำลัง2ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ 0 มีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ ก็โจทย์ให้ตัวนี้มานะครับ ให้ universe มานะครับ เราก็รู้ตัวนี้แล้ว แล้วก็ให้เช็คข้อความต่อไปนี้นะครับ มาทบทวนกันนิดนึง เราบอกว่าปกติเลย for some x นะครับของ px มันจะมีค่าเป็นจริงเมื่อไหร่ครับ มีค่าเป็นจริงเมื่อ มีอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ มีอย่างน้อย 1 ตัว จาก universe ใช้ใน px ได้จริง อันนี้พี่แบงค์พูดเป็นภาษาบ้านๆเลยนะครับ ใช้ใน px ได้ ดังนั้นในคำพูดว่า for some x ตัวนี้มีสักตัวหนึ่งจาก universe เอามาใช้ในประโยคนี้ได้นะครับพี่แบงค์บอกว่านั่นหมายความว่า universe intersect กับ answer จากตัว px ตัวนี้แล้วมันต้องไม่เท่ากับเซตว่าง ความหมายของประโยคนี้ครับคำว่ามีอย่างน้อย 1 ตัว หมายความว่า intersect กันแล้วมันต้องไม่เป็นเซตว่างนะครับ ก็คือมันสามารถเอามาใช้ได้นะครับ ทีนี้ถัดมาตัว for all x for all x ของ px นะครับ จะเป็นจริงเมื่อไหร่ เมื่อนะครับ ทุกตัวใน universe สามารถนะครับใช้ใน px ได้ นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์บอกว่าสมมุตินะครับว่า px เนี่ยเราได้ช่วงยาวขนาดนี้ ลองคิดถึงภาพนะ ถ้า universe มันยาวกว่า ถ้า universe ยาวกว่า ผลปรากฏว่ามันจะมี universe บางตัวที่มันเอาลงมาใช้ใน answer ไม่ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นในที่นี้เนี่ย พี่แบงค์ก็เลยอธิบายว่าจริงๆก็กลายเป็นว่า universe มันต้องเล็กกว่าหรือเท่ากับนะครับ ดังนั้นการที่ประโยคนี้จะเป็นจริงได้ พี่แบงค์บอกได้ว่า universe ต้องเป็น subset ของ answer นั่นเองนะครับโอเค อันนี้ลองทบทวนเนื้อหาให้นะครับ ทีนี้ลองมาแก้ตรงนี้ดูละกันนะครับ จากข้อกอไก่ เรารู้ว่าตัวนี้มันคือ 1 ส่วน absolute x บวก 1 มากกว่า 2 นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อหาเรื่อง absolute เนาะพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวบวก พี่แบงค์สามารถคูณไขว้ได้ เพียงแต่ว่ามีหมายเหตุว่า x ต้องไม่เท่ากับ ขอโทษครับ x บวก 1 ตัวนี้ต้องไม่เท่ากับ 0 แปลว่า x ต้องไม่เท่ากับลบ1แน่ๆ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าตัวส่วนเป็น 0 จะหาค่าไม่ได้ ตัวนี้ถ้าพี่แบงค์คูณไขว้ขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นพี่แบงค์เอา 2 กระจายเข้ามา ก็กลายเป็น 2x บวก2แล้วขอสลับฝั่งเป็นแบบนี้ให้มันกลายเป็นคำว่าน้อยกว่า 1 ถ้าเครื่องหมาย absolute แล้วน้อยกว่า 1 เวลาแก้อสมการพี่แบงค์จะใช้การเปิด 2 ข้างเป็นแบบนี้ ดังนั้นกลายเป็น 2x มากกว่าลบ3แต่น้อยกว่าลบ1นะครับงั้นก็เลยบอกว่าตัวนี้ x ก็เลยน้อยกว่าลบ3ส่วน2น้อยกว่าลบ1ส่วน2มากกว่าลบ3ส่วน2น้อยกว่าลบ1ส่วน2ดังนั้นตอนนี้เนี่ย answer ของเราที่ได้มานะครับมันเป็นแบบนี้ ถ้าเขียนลงเส้นจำนวนมันคือลบ3ส่วน2ถึงลบ1ส่วน2นะครับเป็นช่วงเปิดแล้วแถม x ของเราต้องไม่เท่ากับลบ1ด้วยนะ แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นจุดโปร่งด้วย ทีนี้ตอนนี้ครับพี่แบงค์มี universe คือลบ1ส่วน2ถึง1นั่นหมายความว่าตรงนี้คือลบ1ส่วน2แล้วตัวนี้ก็คือ1ดังนั้นพี่แบงค์ก็เลยสามารถสรุปได้นะครับว่าตัวนี้ universe ทุกตัวไม่มีตัวไหนเลยเอามาใช้ใน answer ได้เพราะมันอยู่นอกขอบเขตกันไม่มีส่วนที่มัน intersect กันเลย ดังนั้นข้อกอไก่เนี่ยพี่แบงค์ก็เลยบอกว่ามันเป็นเท็จแน่นอน ในประโยคข้อความนะครับมันต้องเป็นเท็จแล้วเขาก็บอกมาแล้วว่ามันเป็นเท็จแปลว่าประโยคนี้เขาพูดถูกต้องแล้วนะครับ โอเคทีนี้ข้อขอไข่มาลองดูข้อขอไข่ต่อมา ถ้าเราบอกว่าข้อขอไข่ตัวนี้มันคือ absolute x น้อยกว่า1ส่วน2นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์เปิดตามเส้นจำนวนธรรมดาเปิดตาม absolute ธรรมดา ก็เป็นแบบนี้ เพียงก็เลยได้คำตอบมา answer ของเราคือลบ1ส่วน2ถึง1ส่วน2ช่วงเปิด ทีนี้ universe ของเราที่เรามีอยู่คือลบ1ส่วน2ถึง1นะครับ ดังนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้ universe เวลาเอาลงมาแทนค่ามีส่วนตรงนี้ครับที่มันเอาลงไปใช้กับอันนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ ดังนั้นคำตอบที่เขาพูดมาว่าเป็น for all แปลว่าข้อขอไข่เนี่ยค่าความจริงของมันเนี่ยมันเป็นเท็จมันไม่สามารถใช้ได้ทุกตัว แต่ตัวเนี้ยเขาพูดมาบอกว่าประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นจริง ดังนั้นประโยคนี้ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วสุดท้ายข้อคอควายนะครับ ข้อคอควายตัวนี้มันคือ x กำลังสองลบ x น้อยกว่าเท่ากับ0ดึง x ตัวร่วมออกแล้วก็ใส่อสมการตัวนี้นะครับ เราก็บอกว่ามันก็คือมี0แล้วก็มี1ใส่บวกลบบวกนะครับตามพื้นฐาน answer ของตัวนี้มันได้เท่านี้มานะครับ ทีนี้เราบอกว่า universe อยู่ในช่วงลบ1ส่วน2ถึง1นะครับ ลบ1ส่วน2เป็นจุดโป่งเนาะ1ก็เป็นจุดโป่ง ดังนั้นตัวนี้เขาบอกว่าเป็น for all ไหมนะครับใน universe ก็จะเห็นว่าตรงส่วนตรงนี้ครับมันไม่สามารถใช้กับ answer ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับข้อนี้เพียงก็เลยตอบว่าข้อความนี้โดยปกติต้องเป็นค่าความจริงเป็นเท็จนะครับเพราะมีบางส่วนที่มันใช้ไม่ได้ แต่ปรากฏว่าข้อนี้เขาก็บอกมาว่ามันมีค่าความจริงเป็นเท็จอยู่ เพราะฉะนั้นข้อคอควายก็เลยกลายเป็นประโยคที่เขาพูดถูกต้องแล้ว ดังนั้นข้อนี้กอไก่กับคอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็เลยตอบเฉลยข้อ2นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นข้อสรุปที่พี่แบงค์พูดเพิ่มเติมขึ้นมาให้เราอะนะครับว่ามันมีข้อความตรงนี้อยู่นะครับก็ลองเอามาศึกษาตัวอันนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ได้นะครับโอเคข้อนี้พี่แบงค์ตอบข้อ2นะครับ